สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องอังคะวิชาธาตุร่วมสมัยกันนะครับ ครับเราก็เดินทางมาถึง ธาตุสุดท้ายของบรรดาทั้งสี่ธาตุนะฮะหลังจากที่ผ่าน ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมไปทีนี้เราก็จะมาดูธาตุไฟนะครับ ซึ่งธาตุไฟก็หมายถึงคนที่เลือกไพ่ชุดธาตุไฟหรือคนที่ เกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะว่า ดวงของคนธาตุไฟในเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เริ่มจากใบแรกนะฮะขึ้นมาเป็น Six of Spiral หรือ หกไม้เท้านั่นเองนะครับคือพูดง่ายๆ เหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะชาวธาตุไฟนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักแล้วก็เหมือนกับว่ามีความสุขและมีความสนุก พร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆพร้อมที่จะ เรียนรู้กับทุกสิ่ง คืออะไรที่สามารถเจอแล้วทำให้แบบชีวิตเราแบบ ดูสนุกตื่นเต้นดูมีความสุขได้ชาวธาตุไฟก็พร้อมที่จะแบบเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะพุ่งชนนะครับ นี่คือจุดเด่นของชาวธาตุไฟอย่างหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นการเสริมนิสัยของตัวเองอยู่แล้วนะฮะ ว่าคนธาตุไฟชอบการเรียนรู้ เพียงแต่ว่าเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงที่ เหมือนแบบได้ไฟนะฮะไฟในการแบบไฟในการทำงานและไฟในการเริ่มต้นใหม่ จะเพิ่มขึ้นมามากเป็นพิเศษนะครับ ไพ่ใบที่สองตำแหน่งกระดุมพระหรือเรื่องการเงินนะฮะขึ้นมาเป็น Knight of Scroll หรืออัศวินดาบนะฮะ ก็ช่วงนี้เหมือนกับว่า อาจจะดูเหมือนว่าแบบใช้เงินเยอะไปหน่อยฟุ่มเฟือยไปหน่อยแต่การใช้เงินทุกอย่างของคนธาตุไฟนั้นมีการคิดวิเคราะห์และมีการติดตองเอาไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว ว่าจะใช้เงินแบบไหนและใช้เงินอย่างไร และจะทำยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ซึ่งหลักๆก็น่าจะเหมือนแบบเป็นการลงทุนทำอะไรใหม่ๆลงทุนกับงานชิ้นใหม่ กับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเองครับเหมือนช่วงนี้จะแบบ ดูจะมีไฟและดูจะมีความกระตือรือร้นและมีความคึกคักมากกว่าแบบ ชาวธาตุอื่นๆมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะฮะ ใบที่สามตำแหน่งสัตชะหมายถึงเรื่องเพื่อนฝูง เรื่องเพื่อนฝูงเรื่องญาติหรืออาจจะหมายถึงคนรักด้วยก็ได้นะฮะขึ้นมาเป็น Queen of Stone หรือราชินีเหรียญนั่นเองนะฮะ ก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะฮะที่จะได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆได้เรียนรู้กับคนใหม่ๆแล้วก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่ก่อนหน้านี้ จากเดิมที่ว่า โสดมานานก็อาจจะเหมือนได้พบคู่ครองพบคนรู้ใจนะครับ อันนี้ผมหมายถึงผู้ชายธาตุไฟนะฮะแต่ถ้าจะหมายถึงผู้หญิงด้วย อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเรื่องที่ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับผม คือเหมือนแบบเป็นการเรียนรู้ได้แบบรู้จักคนใหม่ๆแล้วก็ได้เต็มที่กับอะไรใหม่ๆ ใบที่สี่ตำแหน่งพันธุหมายถึงเรื่อง หมายถึงเรื่องคนในครอบครัวสัตว์เลี้ยงหรืออาจบางตำราอาจจะหมายถึงแฟนหรือภรรยาก็ได้นะฮะได้เป็น Nine of Scroll หรือเก้าดาบนะครับ คือถึงแม้เราจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆแต่บางทีสิ่งที่เราทำอยู่ก็อาจจะทำให้แบบเราลืมคนเก่าไป หรือเราไม่ให้ความสำคัญกับคนเก่าไปบ้างอะไรไปบ้างนะฮะ จนบางทีคนเก่าอาจจะคิดมากหรืออาจจะแบบรู้สึกเหมือนกับน้อยใจ รู้สึกแบบเหมือนแบบว่าที่เราทำอยู่นั้นเราไม่มีใจใช่ไหมเราแบบ เราไม่ให้ความใส่ใจเขาใช่ไหมอะไรใช่ไหม เหมือนแบบเราเลือกที่จะแบบ เริ่มต้นกับคนใหม่ๆจนลืมที่แบบจะใส่ใจคนเก่าจะสนใจคนเก่านะฮะ มันก็อาจจะทำให้แบบมีปัญหานิดนึงซึ่งอันนี้ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะฮะว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ใบที่ห้าตำแหน่งปุตตะหมายถึง เรื่องเพื่อนฝูงบริวารหรืออาจจะหมายถึงเรื่องแฟนเรื่องลูกก็ได้นะฮะขึ้นเป็น Knight of Spiral หรือ อัศวิน อัศวินไม้เท้านั่นเองนะฮะจะบอกว่าช่วงนี้ คือคุณแบบพร้อมที่แบบจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพร้อมที่จะเจอคนใหม่ๆแล้วเหมือนกับว่าคุณได้ เพื่อนได้ลูกน้องหรืออาจจะได้แฟนที่พร้อมจะแบบเรียนรู้ไปกับคุณสู้ไปกับคุณและพร้อมจะแบบฝ่าฟันไปกับคุณนะครับผม แต่ก็เหมือนกับว่าคือด้วยความที่ว่าแบบคุณก็มั่นใจเขาหรือเธอก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองเช่นกันนะฮะมันก็อาจจะเกิดปัญหาแบบเรื่องที่แบบให้ต้องทะเลาะกันให้ต้องแบบขัดแย้งกันอยู่นิดนึงนะครับ ทุกอย่างเพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าจะทำอะไรขอให้ใช้เหตุผลเป็นหลักนะฮะ ขอให้ใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจนะฮะอย่าใช้อารมณ์ อย่าทำอะไรแบบเหมือนแบบเอาอารมณ์เป็นหลัก อย่าทำอะไรแบบเอาความต้องการของตัวเองเป็นหลักนะฮะทำอะไรก็แบบใจเย็นกันนิดนึงค่อยพูดค่อยจากันนะฮะ สำหรับชาวธาตุไฟแล้วก็คนใกล้ตัว ตำแหน่งที่ถัดมานะฮะหมายถึงอริหรือหมายถึงแบบคน ศัตรูทั้งที่ เปิดเผยและไม่เปิดเผยคือคนที่แบบเหมือนกับแบบไม่ชอบคุณอะไรกับคุณประมาณนี้หรือแบบคนที่มีปัญหากับคุณนะฮะขึ้นมาเป็น Seven of Spiral หรือเจ็ดไม้เท้านั่นเองนะครับ คือเหมือนกับว่าด้วยความที่ว่าคุณ energetic เกินไปหรือว่าคุณแบบ ดูจะแบบ เต็มที่มากเกินไปใช้พลังงานใช้อะไรพวกนี้มากเกินไปนะฮะอาจจะทำให้แบบเกิดปัญหากับคนนั้นคนนี้ได้โดยไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้แบบใจเย็นนิดนึงทำอะไรค่อยพูดค่อยจาใช้เหตุผล ค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆติดตองค่อยๆตัดสินใจนะฮะอย่าใช้อารมณ์เป็นหลัก ทำอะไรก็แบบใจเย็นกันนิดนึงนะครับ พยายามคุยด้วยเหตุผลนะฮะอย่าคุยด้วยอารมณ์อันนี้จะแบบย้ำย้ำกับคนธาตุไฟมากเป็นพิเศษเพราะบางทีคนธาตุไฟก็ใช้อารมณ์มากเกินไปนะครับ ตำแหน่งที่เจ็ดตำแหน่งปัตตนิเรื่องคู่ครองหรือคนรักนะฮะขึ้นมาเป็น Four of Mirror หรือสี่ถ้วยนะครับ คือเหมือนกับว่าถ้าคุณยังโสดคุณจะเจอกับคนใหม่ๆก็จริงแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกจีบคุณอาจเลือกที่จะแบบปฏิเสธเขาหรือเธอหรืออาจจะทำให้แบบเขาหรือเธอเสียใจในไม่ใช่แค่บางเรื่องนะฮะอาจจะเป็นหลายๆเรื่องก็ได้ที่คุณทำให้เขาหรือเธอรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังรู้สึกแบบไม่โอเคกับตัวคุณ แต่บางทีคุณก็แบบเหมือนแบบทำลงไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ อันนี้ก็อยากให้แบบเหมือนแบบใส่ใจกับความรู้สึกคนรอบข้างใส่ใจกับคน ที่อยู่รอบข้างตัวคุณเองนิดนึงนะฮะว่าแบบทำอะไรก็ค่อยๆใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ ทำอะไรใช้เหตุผลกันนิดนึงอย่าใช้อารมณ์แล้วก็อย่าเอาคำพูดอย่าเอาอะไรมาทำให้เกิดเป็นปัญหาอย่าใช้การประชดประชันอย่าใช้แบบ สิ่งที่ไม่เหมาะสมสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะฮะมันทำให้เกิดปัญหา อะไรแบบนี้ ตำแหน่งที่แปดตำแหน่งมรณะหมายถึง เงินทองมรดกหรือสิ่งที่สูญเสียหรือปัญหาที่เกิดหรืออาจจะหมายถึงโรคภัยใกล้ตัวก็ได้นะฮะขึ้นมาเป็น Two of Swords หรือสองดาบนั่นเองนะฮะคือเหมือนช่วงนี้ คุณกับคนรอบข้างอาจจะมีเรื่องปากเสียงมีเรื่องให้แบบทะเลาะวิวาทกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมเน้นย้ำในหลายๆไพ่นะฮะพยายามใช้เหตุผลพยายามแบบ คุยอะไรคุยกันด้วยเหตุผลคุยกันด้วยเหตุและผล ด้วยความถูกต้องเป็นหลักนะฮะอย่าใช้อารมณ์หรือจะเอาแต่ใจตัวเองเอาความต้องการตัวเองเป็นหลักซึ่งอันนี้มันไม่ใช่นะครับผม อันนี้คือต้องใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ทำอะไร เหมือนกับว่าทุกอย่างต้องใช้เหตุและผลเป็นหลักนะฮะอย่าเอาอารมณ์ เข้ามาเป็นที่ตั้งอย่าเอาอะไรมาทำให้แบบเกิดปัญหากับตัวคุณเองนะครับแล้วก็คนรอบข้างด้วย ตำแหน่งที่เก้าสุภะหมายถึงความสำเร็จหรือผู้ที่ให้ความช่วยเหลือผู้ที่คอยจัดการเรื่องราวต่างๆนะครับขึ้นมาเป็น Two of Mirror หรือสองถ้วยนะครับ พูดง่ายๆถ้าแบบกับคนโสดคนโสดจะได้แฟนจะได้แบบเพื่อนที่รู้ใจได้คนที่แบบเหมือนมาให้ความช่วยเหลือมาคอยให้ความช่วยเหลือคุณทุกอย่าง มาคอยจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้คุณมาทำนู่นทำนี่ให้คุณนะฮะส่วนคนที่มีแฟนแล้วคุณก็เหมือนจะรู้สึกตัวเองและแบบเหมือนเข้าใจตัวเองนะฮะว่าสุดท้ายแล้วคนที่เหมาะสมที่แบบจะเป็นคู่คุณมากที่สุดหรือคนที่พร้อมจะช่วยคุณได้มากที่สุดนะฮะก็คือแฟนของคุณนั่นเองนะครับบางทีคุณอาจจะมีเผลอไผลมีนอกใจไปบ้างนะฮะ แต่สุดท้ายคนธาตุไฟก็พร้อมที่จะกลับมาเดินในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับผม ตำแหน่งที่สิบ ตำแหน่งกัมมะเรื่องการงานนะฮะขึ้นมาเป็น Six of Scroll หรือหกดาบนั่นเองนะฮะ คือที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับงานรู้สึกแบบไม่โอเคกับงานหรือแบบเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณต้องกักตัวคุณไม่ได้ไปไหนคือเหมือนแบบอยู่กับตัวเองมีเรื่องโควิดมีเรื่องอะไรเข้ามาแบบทำให้คุณรู้สึกแบบเหนื่อยๆเซ็งๆไม่ค่อยโอเคนะครับผม แต่ก็อย่าไปคิดมากนะฮะเพราะคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนไกลตัวจะได้งานจากต่างประเทศจะได้งานอะไรใหม่ๆจะได้เริ่มต้นใหม่ๆหรืออาจจะได้แบบขายของออนไลน์เริ่มงานที่แบบเกี่ยวข้องกับการออนไลน์นะครับ งานที่แบบมาได้หลายทางและได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆหลายๆเรื่องนะครับ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบมีไฟรู้สึกแบบเหมือนแบบอยากทำนู่นทำนี่อยากทำอะไรให้แบบสำเร็จมากขึ้นนะฮะคืออย่างที่บอกนะฮะว่าช่วงนี้คนธาตุไฟจะ energy energetic มากเป็นพิเศษนะฮะ บางทีก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะว่าแบบถ้า energy เยอะเกินไป อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับทำอะไรก็ใจเย็นนิดนึง ตำแหน่งที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะหมายถึง ลาภผลเงินทองหรือหมายถึง เรื่องเพศเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะได้เป็น Two of Stone หรือสองเหรียญนั่นเองนะครับคือเนื่องด้วยความสนุกที่แบบว่าคุณสนุกกับการทำงานมากเกินไปสนุกที่แบบจะได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆ ได้แบบเจอคนนั้นคนนี้ได้แบบเรียนรู้กับสิ่งต่างๆจนบางทีก็แบบคุณก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า energy ในการทำงานนั้นมันแบบมากเกินไปอะไรเกินไปนะครับบางทีคุณก็ต้องแบบเหมือนกลับมาทบทวนตนเอง กลับมาคิดเกี่ยวกับตัวเองนิดนึงนะฮะแล้วก็แบบเหมือน มองคนข้างๆมองคนใกล้ตัวไว้ด้วยนะครับว่าเขาหรือเธอสำคัญขนาดไหนพยายามแบบให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวมากกว่านี้นะฮะ อย่าเอาแต่ตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่าเอาแต่ตัวเองเป็นหลักมากเกินไปนะฮะก่อนที่จะไม่เหลือใครเลยนี่อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายใบที่สิบสองตำแหน่งเรื่องวินาศ หมายถึงบทสรุปหรือหมายถึงสิ่งที่เสียหายสิ่งที่แบบ มันแบบพังไปแล้วขาดไปแล้วอะไรนั่นเองนะครับผม ขึ้นมาเป็น Three of Mirror หรือสามถ้วยนั่นเองนะครับผม ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องเสียเพื่อนบางคนหรือบางคนที่แบบปัญหาเรื่องความรักมันดูแบบงอนแง่นมันดูแบบมีปัญหามานานก็เป็นไปได้สูงที่อาจจะต้องแบบเลิกกับแฟนนะครับอาจจะต้องเลิกกับเพื่อนกลุ่มเดิมเลิกกับแฟนคนเดิมนะครับ ก็อยากให้คุณทำอะไรด้วยความแบบ ใจเย็นนิดนึงอะไรนิดนึงก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะครับก่อนที่จะทำอะไรบางอย่างให้แบบมันกระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์นะครับ คุณก็ต้องใช้สตินิดนึงนะครับ อย่าเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักอย่าเอาความต้องการของตัวเองเป็นหลักนะฮะเพื่อที่จะไม่ได้แบบมีเอฟเฟกต์หรือมีปัญหากลับมาแบบ ย้อนกลับมาจัดการกับคุณหรือย้อนกลับมาเล่นงานกับคุณทีหลังนะฮะทำอะไรก็แบบใจเย็นมีสติ ทำอะไรแบบรอบคอบกันนิดนึงนะครับใช้เหตุและผลเป็นหลักในการตัดสินใจนะครับผม ทีนี้ก็จะมาถึงสามใบสรุปนะฮะเริ่มจากใบแรกอดีตที่ผ่านมานะฮะ ได้เป็น Five of Spiral หรือห้าไม้เท้านั่นเองนะครับอาจจะเป็นเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบทะเลาะกับคนอื่นหรือมีปัญหากับคนอื่น หรืออาจจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ไม่โอเคไม่ลงตัวกับคนรอบข้างกับคนใกล้ๆตัวนะฮะ แต่ ก็ขอให้ยึดสติยึดเหตุและผลเป็นหลักนะฮะอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความต้องการอะไรของตัวเองเป็นหลักนะฮะ อย่าใช้อะไรที่แบบมันไม่ใช่มันเกินตัวมันทำให้เกิดเป็นปัญหาแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นกันนิดนึงนะครับผม ตำแหน่งถัดมาตำแหน่งปัจจุบันนะฮะขึ้นมาเป็น Ace of Stone หรือหนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นเหมือนกับว่าอุปสรรคที่ผ่านมาทั้งหมดและสิ่งต่างๆที่แบบเคยมีปัญหามาก่อนเคยแบบทำให้แบบคุณรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดีมาก่อนทำให้คุณแบบเรียนรู้นะครับแล้วคุณเหมือนแบบเข้าใจตัวเองเข้าใจทั้งตัวเองและคนอื่นมากขึ้นนะฮะว่าควรจะแบบเดินทางไปทางไหนต่อควรจะแบบใช้ชีวิตเดินทางไปตรงไหนต่อนะครับ คือ หลังจากที่แบบปัญหาและคลื่นลมอุปสรรคต่างๆเข้ามานะฮะก็จะเกิดปัญญาเกิดแสงสว่างในการแบบจัดการตัวเองในการจัดการงานต่างๆให้ถูกต้องและให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วทีนี้ก็มาถึงใบสุดท้ายนะฮะนั่นคืออนาคตอนาคตขึ้นมาเป็น Ten of Mirror หรือสิบถ้วยนั่นเองนะฮะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าในอนาคตสำหรับคนที่แบบคบกันมานานเป็นแฟนรู้จักกันมานานนะฮะอาจจะหมายถึงแบบข่าวดีเรื่องการแต่งงานเรื่องการแบบลงหลักปักฐาน การมีคู่ครองก็ได้นะฮะคือถ้าแบบอะไรอะไรมันผ่านช่วงโควิดผ่านช่วงอะไรพวกนี้ไปแล้ว คุณก็จะเจอกับสิ่งที่ลงตัวมากขึ้นเจอกับแบบความรักที่ลงตัวเจอกับอะไรที่แบบมันดูลงตัวมากขึ้นนะครับ คือแต่ว่าผมอยากจะบอกว่า คือบางคนมันเขาต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการแบบตามหาคนที่ใช่หรือตามหาสิ่งที่จะทำให้ชีวิตแบบมันใช่มันโอเคนะฮะ แต่บางคนก็ใช้เวลาเพียงแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวในการที่จะพบคนที่ใช่แล้วก็ไม่ลังเลใจในการที่ตัดสินใจซึ่งคนธาตุไฟอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าไม่ลังเลที่จะตัดสินใจเรื่องต่างๆอะไรแบบนี้นะครับครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทั้งสี่คลิปและทั้งสี่ธาตุนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งให้ช่องของเรานะครับเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม